สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันอังคารที่ 6 ตุลาคม 2563 แล้วค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณธิติกรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
สรุปภาพรวมการลงทุนตลาดหุ้นทั่วโลกในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับดัชนีดาวโจนส์ก็ถือว่า
ค่ะ
rebound ขึ้นมาได้โดดเด่นทีเดียวฮะกว่า 465 จุดความเชื่อมั่นก็มาจากการที่คุณโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้มีการออกจากศูนย์การแพทย์ทหารแล้วนะครับที่มีการรักษาตัวเรื่องของโควิดนะฮะแล้วก็ช่วงเช้าวันนี้เองเนี่ยก็ถือว่ามีภาพที่ปรากฏว่าเดินทางไปที่ทำเนียบขาวแล้วแต่ภาพที่เป็นประเด็นก็คือภาพที่แกเนี่ยมีการเปิดแมสออกมา
ค่ะ ค่ะ
เหมือนจะแสดงนะครับแล้วก็สื่อมาว่าสหรัฐนั้นไม่กลัวโควิดนะฮะ
ค่ะ
ก็ทำให้คุณหมอเนี่ยอาจจะกังวลการปวดหัวกันเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะหวังแล้วค่ะว่าแพทย์ใช้ยาอะไรจะได้รับการพัฒนาเพื่อที่จะออกมาใช้กับคนส่วนรวมหรือไม่นะคะ
ครับ
ในขณะเดียวกันบรรยากาศการซื้อขายในตลาดหุ้นโซนเอเชียก็ปรับตัวได้คึกคักสดใสตามทิศทางของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยติดตามกันอีกหนึ่งประเด็นนั่นก็คือการตัดสินใจของธนาคารกลางออสเตรเลียนะคะ
ครับ
ว่าจะมองทิศทางของอัตราดอกเบี้ยและแนวโน้มเศรษฐกิจอย่างไรบ้าง ท่ามกลางการปิดหยุดยาวของจีนนะคะที่อยู่ในช่วงวันชาตินะคะ ช่วงนี้เป็น Golden Week คนจีนส่วนใหญ่ก็จะเดินทางท่องเที่ยวกันนะคะ ดังนั้นภาพรวมการลงทุนต่างๆ เหล่านี้จะส่งผลต่อบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอย่างไร ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้พูดคุยกับคุณสุโชติ ธีระวรรณรัตน์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณสุโชติครับช่วงเช้าวันนี้เนี่ยช่วงของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยถือว่า rebound มาได้โดดเด่นนะครับกว่า 10 จุดแล้วก็รับข่าวคราวเรื่องของการที่ทรัมป์นั้นสามารถกลับเข้ามาทำงานแล้วนะครับตรงนี้เองโมเมนตัมเชิงบวกของหุ้นไทยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเพราะว่าเหมือนว่าทะยานรับกับแนวต้าน
ค่ะ
1,250 จุดมาแล้วเนี่ยฮะ
ครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ภาพรวมระยะกลางก่อนนะครับสำหรับ
ครับ
SET Index เป็นแนวโน้มขาลง นะครับ แต่จะมีการสลับ rebound ที่แนวรับบ้างนะครับ
ครับ
อย่างวันนี้เองตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการ rebound ที่แนวรับแถวๆ 1,230 นะครับ
ครับ
ในกรอบแนวโน้มขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นในเชิงของเทคนิคนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นลักษณะการ rebound กลับขึ้นมาเพื่อทดสอบแนวต้านสำคัญตรง 1,260 นะครับ
ครับ
1,260 นะครับ ซึ่งถ้าผ่านไปได้เนี่ย ผมอยากให้จับตาดูตรงแถวๆบริเวณ 1,268 นะ หรือถ้าตัวเลขกลมๆก็ 1270 ถ้าผ่านได้แนวโน้มขาลงอาจจะยุติ
ครับ
นะครับอาจจะเข้าสู่โหมดการ
ค่ะ
sideway ได้นะครับ แต่ถ้าผ่านไม่ได้ตรง 1260 นะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ เป็นการ rebound ในเทรนขาลง อาจจะมีการย่อตัวลงอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยแนวรับเขาจะอยู่ที่ 1240 และ 1230 นะครับ ในส่วนของปัจจัยต่างๆ ตอนนี้ต้องบอกว่าจากต่างประเทศเนี่ยปัจจัยเป็นบวก
ครับ
นะครับ ก็คือทางประธานาธิบดีสหรัฐอาการดีขึ้นนะครับ ก็ทำให้ความกังวลในเรื่องของการเลื่อนเลือกตั้งหรือเปล่าเนี่ยก็ลดลง
ครับ
นะครับ แล้วก็ดัชนีภาคบริการ ISM Service ของสหรัฐเดือนกันยาสูงกว่า consensus คาด ราคาน้ำมันดิบนะครับ WTI rally ขึ้นมา 6% เมื่อคืนนี้นะครับก็เป็นผลจากการ
อืมฮึ
strike ของคนงานบ่อน้ำมัน 6 แห่งในนอร์เวย์นะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยต่างๆจากต่างประเทศเนี่ยมันหนุนในเรื่องของการ rebound กลับขึ้นมานะครับรวมถึงปัจจัยในประเทศด้วยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านใหม่ที่ได้รับการโปรดเกล้าเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็จะรับงานวันพรุ่งนี้พอดีเลยนะครับในเรื่องของที่ประชุมสบสนะครับพิจารณามาตรการกระตุ้นการบริโภคนะครับซึ่งตอนนี้ก็คงคาดการณ์กันว่าจะเป็นลักษณะของมาตรการชิมช็อปใช้หรือช็อปช่วยชาติ
ครับ
นะครับซึ่งต้องจับตาดูในรายละเอียดนะครับตอนนี้เนี่ยสำหรับหุ้นในกลุ่มค้าปลีกอาจจะเป็น sentiment ที่เป็นบวกขึ้นมาสำหรับหุ้นกลุ่มค้าปลีกในไทยนะครับแต่ต้องจับตาดูในรายละเอียดสักนิดนึงนะเนื่องจากว่าถ้ารายละเอียดเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็ไม่จูงใจเนี่ยอาจจะทำให้ผลบวกไม่เต็มที่
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาดูในเรื่องของมาตรการที่จะออกมานะครับแล้วก็สำหรับวันนี้เองนะครับต้องบอกว่าอาจจะมีปัจจัยลบเฉพาะตัวสำหรับหุ้นขนาดใหญ่บางตัวที่อาจจะถ่วงตลาดอยู่บ้างก็คือหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ นะครับหลังจากที่เช้าวันนี้นะครับทางธนาคารกสิกรไทยหรือ KBank นะครับมีการรายงานนะครับว่าจะมีการออกลักษณะของ perpetual bond
ค่ะ
เหมือนกับทางแบงก์กรุงเทพที่เคยออกมาก่อนหน้านี้แ
อ๋อ
ครับ
ต่ว่าไซส์เนี่ยมากกว่าของแบงก์กรุงเทพถึง4เท่า
ค่ะ
โอ้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในลักษณะนี้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่อาจจะเป็นการ imply อะไรบางอย่างว่าทางธนาคารพาณิชย์เองเนี่ยต้องการเก็บฐานเงินทุน
ค่ะ
นะครับต้องการรักษาฐานเงินทุนนะครับมันก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณหรือส่งสัญญาณบางอย่างที่ไม่ได้เป็นบวกมากนักเกี่ยวกับแนวโน้มผลการดำเนินงานในระยะสั้นๆนี้นะ
ครับ
ค่ะ
อืมฮึ
ครับก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยจะเห็นว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์ไม่ค่อย rebound กลับขึ้นมาตามภาวะตลาดมากนักนะฮะโดยเฉพาะธนาคารกสิกรไทยนะครับ
ครับ
ค่ะถ้าหากว่าเรามองไปในกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่าพยายามที่จะเก็บฐานเงินทุนอย่างที่คุณสุโชติบอกเนี่ยนะคะแต่ส่วนหนึ่งนักลงทุนก็คาดหวังเหมือนกันเพราะว่าเลื่อนการจ่ายปันผลออกมานะคะคาดหวังกันว่าผลประกอบการอาจจะดีอาจจะมีการจ่ายปันผลก็ได้ในช่วงสิ้นปีมีโอกาสหรือว่าแนวโน้มในลักษณะแบบนั้นให้นักลงทุนได้ใจชื้นบ้างไหมคะ
ครับ
ครับในเรื่องปันผลนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ผมเชื่อว่านะครับรอในเรื่องของผล
ค่ะ
stress test
ค่ะ
นะครับถ้าผล stress test ออกมาเนี่ยผ่านเกณฑ์ทุกตัวนะครับแม้ว่าจะใส่สมมติฐานที่ค่อนข้าง aggressive แล้วนะครับตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีการผ่อนปลนให้มีการจ่ายปันผลได้ นะครับแต่ว่าก็ต้องรอดูนะครับในเรื่องผล
อืม
stress test นะครับซึ่งน่าจะออกมาในเร็ววันนี้นะครับแต่ว่าในเบื้องต้นนะครับถ้าดูจากสถานการณ์ต่างๆนะครับก็น่าจะผ่าน นะครับน่าจะผ่านนะครับแต่ว่าสำหรับกลุ่มธนาคารพาณิชย์เองเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้นะครับแม้ว่าราคาหุ้นจะถูกนะครับแต่ว่าปัจจัยต่างๆแวดล้อมต่างๆเนี่ยยังไม่ได้เป็นบวกมากนักสำหรับกลุ่มนี้เนื่องจากว่าผมเชื่อว่านะครับน่าจะยังมีโอกาสเกิด
ค่ะ
NPL ต่อเนื่องอยู่อีกสักนิดหนึ่งนะสำหรับไตรมาส
ครับ
3 ไตรมาส 4นะครับเพราะฉะนั้นก็ลงทุนในลักษณะของการ dollar cost average ดีกว่านะคือย่อตัวลงมาซื้อสะสมดีกว่านะครับ
ครับ ครับถามในมุมของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านใหม่บ้างนะครับนอกเหนือจากมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวเรื่องของการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยอีกส่วนหนึ่งที่ถือว่าน่าจับตาก็คือเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆการที่ท่านเคยอยู่ในส่วนของกระทรวงคมนาคมนะครับจะมีส่วนให้โครงการต่างๆเหล่านี้มีการผลักดันได้รวดเร็วขึ้นหลังจากนี้ไหมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการรับเหมาก่อสร้างต่างๆเนี่ยฮะ
ค่ะ
ครับก็สำหรับในเรื่องของโครงการภาครัฐที่จะเป็นการลงทุนนะครับตอนนี้ก็อย่างที่เราทราบกันว่าอาจจะ
ครับ
delay เล็กน้อยประมาณ1 เดือนนะครับหลังจากที่พรบงบประมาณอาจจะ
ครับ
delay ออกมาบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้กระทบในเรื่องของการเบิกจ่ายเนื่องจากว่าโครงการต่างๆเป็นงบผูกพัน
ครับ
นะครับแล้วก็สำหรับทางรัฐมนตรีกระทรวงการคลังท่านใหม่นะครับผมก็เชื่อว่านะครับตอนนี้เนี่ยคงจะเร่งในเรื่องของการลงทุนนะครับเนื่องจากว่าคงจะเป็นเครื่องจักรตัวเดียวของไทยที่พร้อมที่จะดันในเรื่องของตัวเลข
ครับ อืมฮึ
GDP ได้แบบชัดเจนที่สุดแล้วก็เห็นผลเร็วที่สุด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับน่าจะมีในเรื่องของการผลักดันโครงการต่างๆให้เร็วขึ้นนะครับแต่ว่าสำหรับโครงการขนาดใหญ่อย่างตัวรถไฟฟ้า MRT สายสีส้มตะวันตกตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นประเด็นสักนิดนึง นะครับอาจจะมีความล่าช้าเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่อาจจะมีการฟ้องร้องให้พิจารณาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการต่างๆเนี่ยอาจจะดันให้เร็วขึ้นได้แต่ว่าก็ต้องรอดูในเรื่องของรถไฟฟ้าสีส้มตะวันตกซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่มากนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นช่วงเวลานี้นะคะ เรารอลุ้นที่ตลาดหุ้นไทยจะเริ่มฟื้นตัวนะคะ เราสามารถเลือกเก็บหุ้นอะไรได้บ้างคะ หลังจากที่มัน rebound กลับมาได้ประมาณ 2 วันแล้วเนี่ยนะคะ
ครับก็โฟกัสไปที่ผลประกอบการไตรมาสที่3เป็นหลักตอนนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับตอนนี้ปิดเดือนกันยายนไปแล้วนะเข้าสู่เดือนตุลาคมนะครับเพราะฉะนั้นนักวิเคราะห์นะครับทุก sector ทุกโบรกเกอร์นะครับกำลังทยอย preview ผลประกอบการไตรมาสที่3กันอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นจับตาดูที่ผลประกอบการไตรมาสที่3นะครับอย่างวันนี้เองนะครับทางฝ่าย research เราก็ผมเองเนี่ยก็เลือกหุ้นที่ผลประกอบการไตรมาสที่3เนี่ยน่าจะมีโอกาสนะครับเป็นลักษณะของการเติบโตต่อเนื่องได้อยู่ทั้ง Q on Q และ Year on Year นะครับก็วันนี้เองนะครับก็เลือกมาเป็นหุ้นขนาดกลางสักนิดนึงนะครับอย่างตัวซิงเกอร์นะฮะอย่างหุ้นซิงเกอร์นะครับก็เป็นลักษณะที่ผลประกอบการไตรมาสที่3เนี่ยน่าจะเห็นภาพของการเติบโตนะครับถ้าเทียบกับ
ครับ
year on year และ Q on Q ต่อนะครับเป็นลักษณะของ snowball effect นะครับหลังจากที่เขาคุม NPL ได้แล้วนะครับ สำหรับตัวซิงเกอร์เองแนวต้านตอนนี้อยู่ที่ 14.5 ถ้า break out ผ่านได้ต้านถัดไปอยู่ที่ 15 บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของแนวรับเนี่ยมองอยู่ที่ 14.2 สำหรับตัวซิงเกอร์นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเลือกไปที่กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับผลประกอบการไตรมาสที่3น่าจะดีเช่นกันอันนี้ก็รับเทรนในเรื่องของ 5G นะครับแล้วก็ปกติแล้วไตรมาสที่3เป็น season ด้วยนะครับเป็น high season ของเขาสำหรับการส่งออกนะครับแล้วก็คงจะมีออเดอร์ที่อั้นมาจากโควิดนะครับตอนไตรมาสที่2นะครับเพราะฉะนั้นเลือกเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมเลือกตัวที่ยัง laggard อยู่นะฮะก็คือตัว SVI นะครับ สาเหตุที่ผมมองว่า laggard นะครับตอนนี้ PE ratio ของตัว SVI ปีนี้นะครับอยู่ที่ 19 เท่าเท่ากับค่าเฉลี่ยในอดีตย้อนหลังนะครับขณะที่ตัวหลักของกลุ่มอย่างตัว Delta กับ HANA เนี่ย
ครับ
PE ตัว Delta ทะลุ 30 เท่าไปแล้วนะครับตัว HANA จะอยู่แถวๆ 20 เท่านะครับแต่ว่าทั้ง Delta และ HANA เนี่ยคิดเป็น 2 เท่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานในอดีตไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ
ค่ะ
PE อยู่ในระดับที่สูงมากถ้าเทียบกับตัวเขาเองในอดีตนะครับก็เลือกเป็นตัว SVI นะครับแนวรับนะครับวันนี้
ค่ะ
breakout ตัว high เดิมที่ทำเอาไว้ตรง 422 ขึ้นมาได้นะครับตรง 422 กลายเป็นแนวรับใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของแนวต้านถัดไปมองที่บริเวณ 4.5 นะครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ภาพรวมของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยช่วงนี้นะคะ พอจะมีแรงหนุนนะคะ นั่นก็คือแรงซื้อที่จะรอรุ้นนะคะ
ครับ
ให้ผ่านแนวต้านที่ระดับสักประมาณ 1,250 1,260 จุดไปได้ ถ้ายืนเหนือได้อย่างแข็งแกร่งมีโอกาสไปต่อนะคะ
ครับ
แต่ช่วงจังหวะเวลาดังกล่าวก็ต้องย้ำอีกครั้งละค่ะว่าแนวโน้มยังอยู่ในช่วงขาลง เพราะว่ายังมีความผันผวนอีกหลายปัจจัยให้รอติดตาม
ครับ คือแนวต้านสำคัญที่จะสามารถทำให้เบรกรอบของขาลงรอบนี้ไปได้ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
1,270 จุดนะครับต้องดูกันอีกทีว่าจะมีปัจจัยอะไรเพิ่มเติมเข้ามาหรือไม่ส่วนคำแนะนำจากทางคุณสุโชตินะครับก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มที่คาดการณ์ผลประกอบการไตรมาสที่
ค่ะ
3 ออกมาดีไม่ว่าจะเป็น SVI หรือว่าจะเป็น Singer นะครับขณะที่หุ้นแนะนำของรายการเราในวันนี้นะครับตัวแรกที่แนะนำก็คือ ASL นะครับแนะนำ SCCC นะครับแล้วก็ Financier RBF ขณะที่ IRA แนะนำ CBG ครับ
พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตธุรกิจนะคะสำหรับหุ้นที่ถือว่าเป็นตัวเด่นในดวงใจของนักลงทุนเช่นกันนั่นก็คือ CPO นะคะณปัจจุบันเขาขยับขยายธุรกิจเป็นอย่างไรกันบ้างช่วงหน้ากลับมาอัปเดตกันค่ะ
ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับเราจะพูดคุยกับหุ้นที่ถือว่าเป็นหุ้นขวัญใจมหาชน
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่ต้อนรับของนักลงทุนหลากหลายเจ้านะครับคาดหวังเรื่องของการดำเนินงานในอนาคตแต่ว่าณปัจจุบันนี้นะครับโครงสร้างธุรกิจเป็นยังไงแนวโน้มการเติบโตเป็นอย่างไรเราจะพูดคุยกับทางคุณเกรียงชัยบุญโพอภิชาตินะครับ Chief Financial Officer บริษัท CPO จำกัดมหาชนหรือว่า CPO นั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเกรียงชัยคะณปัจจุบันนี้นะคะเชื่อว่านักลงทุนหลายๆท่านรู้จักเราดีนะคะในนามของ 7-Eleven นะคะแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราได้มีการปรับโครงสร้างธุรกิจต่างๆให้มีการขยายออกมาครอบคลุมธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องหลากหลายเลยทีเดียวช่วยอัปเดตให้กับนักลงทุนได้ทราบกันหน่อยสิคะ
ได้ครับก็ จริงๆธุรกิจหลักของ CPO ก็ยังเป็น 7-Eleven นะครับซึ่งปัจจุบันมีประมาณ
ค่ะ
12,000 สาขาทั่วประเทศนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็เมื่อ 7 ปีที่แล้วที่เราได้เข้าไป ซื้อและกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของสยามแมคโคร
อืม
นะครับก็คือ
ครับ
Makro Cash and Carry ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะมีสัดส่วนที่เป็น contribution เนี่ยประมาณสัก 30% นะครับในส่วนของรายได้และกำไรครับ
ครับ นอกเหนือจากนี้เองเนี่ยโครงสร้างที่แข็งแกร่งแบบนี้สิ่งที่ทำให้เรามีความโดดเด่นเหนือกว่าคู่แข่งเนี่ยตรงนี้คืออะไรครับผม
ผมคงต้องเรียนว่าถ้าในภาพของ CPO โดยรวมเนี่ยนะฮะคือ อย่างที่เรียนนะฮะก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นเครื่องยนต์นะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่มีสองเครื่องยนต์ก็คือเครื่องยนต์แรกก็คือธุรกิจร้านสะดวกซื้อนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ที่2ก็คือค้าส่งก็คือ
ค่ะ
ครับ
Cash and Carry ภายใต้สยามแมคโครนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังมีบริษัทลูกที่มาช่วยสนับสนุนธุรกิจค้าปลีกนะครับไม่ว่าเราจะมีโรงงานที่เป็น
ครับ
ผู้ผลิตอาหารกล่องอาหารพร้อมทานผลิตภัณฑ์เบเกอรี่นะครับควบคู่ไปกับการที่เรามีซัพพลายเออร์ข้างนอกไม่ว่าจะเป็น
ครับ อืม
SME หรือว่าผู้ประกอบการอื่นๆที่มาเป็น partner กับเรานะครับ
ครับ
แล้วเราก็ยังมี counter service นะครับซึ่งให้บริการเกี่ยวกับการรับชำระปัจจุบันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีรายการที่เกี่ยวกับเป็น
อ๋อครับ
banking agent ด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ พวกนี้ครับก็จะเข้ามาช่วยสอดคล้องกันแล้วก็มาช่วยสนับสนุนทำให้เราเนี่ยนะครับพยายามนำเสนอ สิ่งใหม่ๆนะครับที่ตรงใจลูกค้าอยู่อย่างต่อเนื่องครับ
อืม ค่ะเรียกว่าธุรกิจนี่ตอบโจทย์ความจำเป็นในชีวิตประจำวันของประชาชนเลยนะคะในช่วงที่ผ่านมาช่วงเวลาของการแพร่ระบาดของโควิด -19 จนถึงณปัจจุบันเราได้มีการปรับกลยุทธ์เพื่อที่จะ หลีกเลี่ยงวิกฤตที่เกิดขึ้นยังไงบ้างคะ
ครับต้องเรียนอย่างแรกก่อนคือวิกฤตคงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ ทุกคนก็พยายามหาว่าเอ๊ะในตรงนี้มันมีโอกาสอะไรอยู่บ้าง
อา
นะฮะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะ
ค่ะ
ครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกแล้วก็สิ่งที่มีผลกระทบกับบริษัทอย่าง CPALL และธุรกิจค้าปลีกเนี่ยก็คือหนึ่ง ลูกค้าจำนวนหนึ่งหายไปคือนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ครับ
ต่างชาตินั่นเอง
อา
นะฮะซึ่งมีการคาดการณ์กันว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยปีหนึ่งประมาณ40ล้านคน
อืม
ค่ะ
นะฮะประเทศไทยมีประชากร70ล้านคนโดยประมาณนะฮะ
ครับ
40ล้านก็ถือว่าไม่น้อย
อือฮึ
นะครับตรงนี้ก็คงลดทั่วไปจนเหลือเลขนิดเดียว
อือ
นะครับ
ค่ะ
ฮึ
เพราะว่าการเดินทางไม่ได้ส่วนที่2เนี่ยแม้กระทั่งคนไทยกันเองเนี่ยพฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนไปนะครับเช่น
ค่ะ
<coughs> เรื่องที่1ก็คือเรื่องการเดินทางก็จะเห็นได้ว่าก็น้อยลงเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
นะครับเรื่องที่2ก็คือเรื่องการจับจ่ายใช้สอยนะก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็เลยทำให้เรามองว่าเอ๊ะสินค้าและบริการที่เราจะต้องมานำเสนอในช่วงนี้นะครับจะต้องทำอย่างไรในส่วนของสินค้าเองเนี่ยนะครับเราก็มองไปถึงสิ่งที่ลูกค้ายังต้องใช้ในชีวิตประจำวันของฟุ่มเฟือยอาจจะมีการลดลงบ้างนะครับของที่
ค่ะ
อะไรนะฮะ เราก็จะเห็นว่าบางอันเนี่ยก็จะมีลูกค้าบางท่านก็ ใช้น้อยลงอย่าง
ค่ะ
ครับ
ง่ายๆอย่างพอ work from home
ครับ
นะฮะผลิตภัณฑ์ที่เป็น personal care กับ beauty ก็อาจจะลดลงเป็นต้นเพราะ
อือฮึ
ค่ะ
ว่าอยู่บ้านไม่ต้องแต่งหน้าเยอะนะฮะ
ค่ะ
ครับ
work from home ก็ใช้ เปิดแต่ไมค์นะฮะไม่ต้องเปิดหน้าก็ได้
ครับ
ค่ะ
นะครับ
<chuckles> ครับ
หรือว่าอาหาร ข้าวกล่องอาหารพร้อมทานพวกนี้นะครับว่า เราก็เริ่มมีเมนูเช่นแทนที่จะเป็นพร้อมทานอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
เป็น ready to eat อย่างเดียวไม่พอเป็น ready to cook ด้วยไหมนะฮะอาจจะเป็นของสดที่มีจำนวนขนาดเล็กแล้วก็เอาไปทำที่บ้านทานกัน
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ง่ายๆเกือบเสร็จแล้วนะฮะเป็นต้นนะครับหรือว่าที่เรากำลังมุ่งเน้นก็คือเรา
ค่ะ อืม
เริ่มเพิ่มความเร็วของโปรเจกต์ที่เราทดลอง
ค่ะ
ครับ
นะครับเดิมเนี่ยเรามีโครงการทดลองไม่ว่าจะเป็น vending machine
อือฮึ
นะครับไม่ว่าจะเป็นส่งของไปให้ที่บ้าน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบออนไลน์แล้วก็ระบบแอปพลิเคชันที่อยู่ในสมาร์ทโฟนนะครับพร้อมๆกับที่เรามีการเปิดตัว
ค่ะ
All Member
อือ
ค่ะ
นะครับก็คือระบบ
ฮึ
Membership ที่อยู่ ในมือถือนะครับไม่ต้องพกบัตรไปแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่ง
ครับ
ตรงนี้ครับก็เห็นได้ว่ามันมีการตอบสนอง
อืม
ลูกค้าที่ไลฟ์สไตล์ช่วงนี้หรือพฤติกรรมเปลี่ยนไปนะ
ครับ
เราก็เลยเร่งโปรเจกต์พวกนี้พยายามทำให้มากขึ้นก็เป็นตัวช่วยต้องเรียกอย่างนี้นะครับก็เป็นตัวช่วยที่จะทำให้
ค่ะ
เวลาเราได้รับผลกระทบในเชิงลบเนี่ยของยอดขายเนื่องจากว่าโควิด -19 เนี่ยนะครับตัวนี้ก็เข้ามาช่วยให้มันลบน้อยลงนะฮะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ในการที่จะปรับโอกาสหรือว่าหาโอกาสในวิกฤตที่เกิดขึ้นนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ครับ
ครับได้ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดี
ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะถือเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจนะคะของบริษัทจดทะเบียนอย่าง
อืม
CPO แล้วค่ะแล้วก็ใกล้ตัวเรามากๆนะคะนั่นก็คือ 7-Eleven หรือแม้กระทั่งหลายๆคนชอบไปช็อปด้วยนะแมคโครเขามีสินค้าเป็น
ครับ
highlight item เด็ดเลยอะ
ที่สำคัญเองนอกเหนือจาก2ห้างค้าปลีกค้าส่งดั้งเดิมร้านสะดวกซื้อดั้งเดิมก็ยังมีการพัฒนาแอปพลิเคชันรวมถึงระบบต่างๆที่หลังจากนี้จะได้เห็นเร็วกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ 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 ใช่ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะเรื่องราวของความเคลื่อนไหวในกอง Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะคะแล้วก็ความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
เตรียมตัวให้พร้อมรู้ทุกขั้นตอนเทคนิคและวิธีการกับทุกสัญญาณการลงทุน หุ้น ทอง กองทุน เราจะอัปเดตทุกสถานการณ์สำคัญไว้ที่นี่ Investment Update โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ทุกวันพุธที่ 2 และพุธที่ 4 ของเดือน แล้วมาอัปเดตกันนะคะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะมาในช่วงนี้นะคะอัปเดตการเกี่ยวกับโครงการดีๆที่น่าสนใจนะคะเป็นโครงการที่ร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติทางทะเลนะคะของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนแหละค่ะโดยทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะจัดโครงการสร้างบ้านปลาอนุรักษ์พันธุ์หมึกหอมค่ะคุณสาระล่ำซำกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนเปิดเผยค่ะว่าตลอดระยะเวลา 69 ปีบริษัทได้ดำเนินธุรกิจด้วยความแข็งแกร่งมั่นคงและตั้งอยู่บนหลักธรรมาภิบาลอย่างเคร่งครัด และตั้งอยู่บนหลักบรรษัทภิบาลอย่างเคร่งครัดควบคู่ไปกับพันธกิจในการส่งมอบความสุขและรอยยิ้มให้แก่สังคมภายใต้สโลแกน Happiness Means Everything เพราะความสุขคือทุกอย่างโดยมุ่งเน้นเรื่องของการส่งมอบความสุขในทุกด้านกับลูกค้าพนักงานพันธมิตรและผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างยั่งยืนพร้อมตอกย้ำจุดยืนนโยบาย MTL Everyday Life Partner ที่พร้อมเดินเคียงข้างในทุกช่วงของชีวิตล่าสุดบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนและมูลนิธิเมืองไทยยิ้มนำทีมผู้บริหารลงพื้นที่ชุมชนประมงบ้านโคกตาหอมตำบลอ่างทองอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ดำเนินโครงการเมืองไทยอนุรักษ์ทะเลไทย สร้างบ้านปลาอนุรักษ์พันธุ์หมึกหอม ซึ่งเป็นการต่อยอดการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลจากจังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดรวมกันระหว่างชาวประมงจาก 6 หมู่บ้านในอำเภอทับสแก เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำประมงเชิงอนุรักษ์ และได้เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนกลุ่มประมงชุมชนบ้านโคกตาหอม ให้ความรู้เรื่องการเพาะพันธุ์หมึกหอม นอกจากนี้ได้ร่วมกันจัดทำกิจกรรมสร้างบ้านปลาเพื่อเป็นแหล่งอนุบาลและที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำบริเวณชายฝั่งโดยจะส่งผลในด้านดีให้กับชุมชนในการฟื้นฟูทรัพยากร สัตว์น้ำชายฝั่งให้เกิดความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น คุณสาระกล่าวว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นการช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูพัฒนาและต่อยอดการอนุรักษ์ เพื่อนำไปสู่ความยั่งยืนของทรัพยากรทางทะเล รวมถึงการช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ดังกล่าว ให้กลับมามีศักยภาพและมีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนอีกครั้งค่ะ
มาดูข่าวของกอง Trust นะครับ WHART ประกาศเพิ่มทุนครั้งที่ 5 นะครับ รวมแล้ววงเงินกว่า 3,234 ล้านบาท โดยจะเสนอขายในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ คุณจรีพร จารุกรสกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชนหรือ WHA Group ในฐานะเจ้าของทรัพย์สินและผู้บริหารอสังหาริมทรัพย์ภายใต้กลุ่มบริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชนนะครับท่านบอกว่ากอง Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และสิทธิการเช่า WHA Premium Growth หรือ WHART ได้ประกาศเพิ่มทุนครั้งที่ 5 เพื่อเข้าลงทุนในทรัพย์สินเพิ่มเติมครั้งที่ 6 จำนวน 3 โครงการ มูลค่ารวมไม่เกิน 3,234 ล้านบาท โดยทรัพย์สินที่ขายเข้ากอง Trust จะเป็นโครงการศูนย์กระจายสินค้าและคลังสินค้าระดับพรีเมียม ประเภท Build to Suit นะครับจากผู้เช่าระดับชั้นนำ เช่นบริษัท Honda Logistics Samsung Shopee DKSH Volvo Car นะครับโดยเสนอขายหน่วย Trust จำนวนทั้งสิ้นไม่เกิน 255.2 ล้านหน่วย คาดว่าจะเปิดจองต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
การเพิ่มทุนครั้งที่ 5 ของกอง WHART นะคะ ในครั้งนี้เราจะมีขาย Asset เข้ากอง REIT นะคะประมาณสักเกือบ 130,000 ตารางเมตรนะคะ รวมมูลค่าประมาณ 3,000 กว่าล้านนะคะ โดย Asset ที่นำเข้าครั้งนี้เป็น Asset ที่ดีมาก ๆ คือ Build to Suit ทั้งหมดเลยนะคะนำเข้าทั้งหมด3โปรเจกต์ด้วยกันนะคะ คือโปรเจกต์ที่ทางด้านตัวแหลมฉบัง 2 โปรเจกต์นะคะ เป็นโปรเจกต์ที่ทางด้านตัวเราสร้าง Build to Suit ให้ทางด้านตัว Honda Logistics เช่านะคะ รวมถึงทางด้านตัว Samsung ด้วยนะคะ ส่วนแถวโซนบางนาตราดเนี่ยเราเป็นโปรเจกต์ที่ทำให้ด้านตัว Healthcare คือทางด้านกลุ่ม DKSH นะคะ กลุ่ม Auto คือ Volvo นะคะ และทางด้านกลุ่ม E-commerce คือ Shopee ค่ะ Asset ที่เข้ารอบนี้ต้องเรียนตรงๆว่าเป็น Asset ที่ดีมากๆของ WHA Group เลยค่ะ
ทั้งนี้นะครับเมื่อกอง Trust WHART เข้าลงทุนในทรัพย์สินเพิ่มเติมครั้งที่ 6 จะส่งผลให้มูลค่าทรัพย์สินรวมเนี่ยมีเพิ่มขึ้นเป็น 42,254 ล้านบาทนะครับแล้วก็ทำให้กอง Trust WHART สามารถรักษาความเป็นผู้นำของกอง Trust ประเภทศูนย์กระจายสินค้าคลังสินค้าและโรงงานได้ โดยคาดว่าผลประโยชน์ผลตอบแทนแล้วก็เงินลดทุนต่อหน่วยจะอยู่ที่ 79 สตางค์ต่อหน่วยครับ
ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเหล่านี้นะคะนำมาฝากกันละค่ะในช่วงเช้านะคะ วันพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ 10:05 น.เป็นต้นไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ